สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยค่ะ ต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ วันนี้เราก็จะมาเล่น Pick a Card กันนะคะ ในหัวข้อนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารเรื่องใดกับคุณ เลือกกองไพ่มาเลยนะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 ตั้งจิตอธิษฐานก่อนเลือกกองไพ่นะคะ ได้กองไพ่แล้วนะคะ เราไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะช่วยเหลือคุณเรื่องใด ฝากติดตามใบเตยด้วยนะคะ ไปดูกันค่ะ พี่ๆที่เลือกกองที่ 1 นะคะ ใบแรกขึ้นมานะคะ เป็น 9 ถ้วยเลยค่ะ ใบที่ 2 ขึ้นมาเป็น 2 ไม้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะช่วยเหลือคุณในเรื่องของการงานนะคะ ความอยู่ดีกินดีนะคะ ความโชคดีมีสุขนะกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ หากคุณตั้งจิตอธิษฐานขอในเรื่องของการงานนะคะ คุณก็จะได้โอกาสดีๆในเรื่องของการงานนะคะ รวมทั้งเจอ partner เจอหุ้นส่วนเจอกัลยาณมิตรที่ดีค่ะ ช่วงนี้แนะนำให้นั่งสมาธิเสริมเพิ่มเติมด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องของการเงินนะคะ ก็แบ่งทำบุญด้วยการบริจาคด้วยนะคะ ตามกำลังทรัพย์ของคุณทำโดยที่คุณไม่เบียดเบียนตัวเองนะคะ แล้วช่วงนี้นะคะ คุณจะรู้สึกเด็ดขาดชัดเจนกับตัวเองมากๆ กล้าตัดสินใจนะคะ บางทีคุณอาจจะดูเข้มๆนะคะ ดุๆด้วยนะ แล้วที่สำคัญนะคะ เซนส์แรงมากๆเลย บางคนฝันแม่นนะคะ ประเมินสถานการณ์หรือมีลางสังหรณ์ที่ค่อนข้างแม่นยำ ช่วงนี้นะคะ อาจจะได้ใช้ความรู้ความสามารถที่มีในการต่อยอด หรือทำธุรกิจนะคะ หรือโอกาสดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ บางท่านมีโชคมีลาภจากเด็กๆด้วยนะคะ หรือคุณอาจจะมีการเดินทางท่องเที่ยวไปผจญภัยด้วย ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ คิดดีทำดีพูดดีเพราะ Judgment บอกว่าทำอะไรได้ผลเช่นนั้น โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกกองที่ 2 ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเหลือคุณเรื่องใด ท่านกำลังจะช่วยคลี่คลายปัญหาอุปสรรคนะ เรื่องวุ่นวายที่เกิดขึ้นในใจคุณนะคะ หรือแม้แต่การที่โดนติฉินนินทาโดนด่าโดนว่าร้ายโดนกล่าวหานะ เรื่องนี้กำลังจะสิ้นสุดลงค่ะ คุณจะสบายใจขึ้นนะคะ เหตุการณ์จะเริ่มดีขึ้นค่ะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางนะคะ นะ ไม่ว่าคุณจะทำบุญนะคะ สวดมนต์นั่งสมาธิหรือทำอะไรที่มันเป็นสิ่งดีๆเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านได้รับนะคะ และท่านกำลังช่วยคลี่คลายเหตุการณ์และปัญหาต่างๆให้คุณอยู่ บางท่านสภาวะการงานวุ่นวายไม่ได้รับความเป็นธรรมก็จะได้รับความเป็นธรรมนะ ใครที่จะขอทุนการศึกษาไปต่างประเทศก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับโอกาสดีๆนะคะ แล้วเรื่องของการงานเนี่ยมีโอกาสได้เดินทางด้วยนะ และที่สำคัญนะคะ คุณเองจะนิ่งขึ้นนะคะ จะเงียบขรึมขึ้น รักสันโดษมากยิ่งขึ้น ขอให้คุณมีความสุขนะ เจอสิ่ง